สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่เรียนบัญชีกับครูริชาร์ดนะครับผม อ่ะวันนี้ก็จะมีคำถามนะครับ จากเพื่อนๆของเราที่ส่งมาให้อาจารย์ริชาร์ดนะครับ เป็นแบบฝึกหัด ที่เขาถามว่า เอ๊ะทำไมงบทดลองเนี่ย ที่แสดงอยู่เนี่ย มันไม่ลงตัวมีตรงไหนที่เกิดการผิดพลาด อยากให้ดูให้สักนิดนึงนะครับ อาจารย์ริชาร์ดเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นประโยชน์มาก เพราะว่าหลายคนที่เรียนเรื่องของรายงานทางการเงินเนี่ยนะครับ จะได้ถือว่าเป็นการทบทวนด้วยนะครับ ทบทวนไปด้วยในตัวนะอ่ะทีนี้อาจารย์จะมาไล่เรียงให้พวกเราดูทีละส่วนเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่างบทดลองนะครับ งบทดลองเนี่ยจริงๆแล้วงบทดลองเนี่ยมันคือยอดคงเหลือนะครับ ที่ถูกนำมาจากสมุดแยกประเภททั่วไปนะครับ อันนี้เนี่ยมาจากแยกประเภททั่วไป ที่ ได้มีการหายอดคงเหลือ แสดงว่า ในตัวของบัญชีแยกประเภททั่วไปเนี่ยนะครับเขาจะมีชื่อบัญชี ที่แสดงอยู่ตรงนี้คือชื่อบัญชีที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับ นี่คือชื่อบัญชีทั้งหมดที่กิจการมีอยู่นะครับ ทีนี้แต่ละชื่อบัญชีเนี่ยนะครับ มันก็จะมีหมวดหมู่ของมันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูทีละตัวเนาะทีนี้ในหมวดหมู่ของมันเนี่ยมันจะมียอดคงเหลือที่เราเรียกว่ายอดดุล ซึ่งยอดคงเหลือเนี่ยจะเป็นไปตามหลักการบัญชี แสดงว่าถ้ายอดคงเหลือมันไม่เป็นไปตามหลักการบัญชี มันอาจจะเป็นการที่เราคำนวณผิด เพราะยอดคงเหลือมันต้องเป็นไปตามยอดดุล ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูตัวของเนื้อหานะครับ อาจารย์อยากให้พวกเราได้เห็นยอดดุลก่อน ยอดดุลเนี่ยมันจะมีทั้งหมด5หมวดหมู่ใช่ไหมครับ โทษทีนะครับ ก็จะมี5หมวดหมู่1 2 3 4แล้วก็5ยอดดุลบัญชีสินทรัพย์ อาจารย์ขอเขียนตัวย่อนะครับผม ถ้าสินทรัพย์เนี่ยจะมียอดดุลทางด้านเดบิต ยกเว้นบัญชีปรับยอดสินทรัพย์ มีอะไรบ้าง 1. ค่าเผื่อกับ ตัวของค่าเสื่อมราคาสะสมนะครับ มันจะมีบัญชีปรับยอดอยู่2บัญชี คือบัญชีค่าเผื่อ หนี้สงสัยจะศูนย์แล้วก็ค่าเสื่อมราคา นะครับ สะสม ค่าเสื่อมราคาสะสม ซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยเป็นบัญชีปรับมูลค่าจะมียอดอยู่ด้านเครดิต นะครับ เฉพาะ2ตัวนี้ นะครับ อันที่2ครับบัญชีหนี้สิน บัญชีหนี้สินเนี่ยจะอยู่ด้านเครดิต ต่อไปบัญชีทุนครับอยู่ด้านเครดิต ยกเว้นถอนใช้ส่วนตัว อันนี้เป็นบัญชี ตั้งแต่บัญชี1บัญชี2อะไรนะถ้าเป็นลักษณะของการถอนใช้ส่วนตัวเนี่ยจะมียอดเดบิต ต่อมาที่4ครับรายได้ เครดิตแล้วก็ค่าใช้จ่าย เดบิตอันนี้คือยอดดุลครับยังไงมันต้องเป็นยอดนี้ ถ้ามันไม่ใช่ยอดนี้แสดงว่าผิดเช่นเงินสดเงินสดเป็นสินทรัพย์ครับต้องมียอดดุลด้านเดบิตแต่ถ้าเกิดเราคำนวณออกมาแล้วยอดดุลมันไปอยู่ด้านเครดิตแสดงว่าผิด ยอดดุลนั้นต้องอยู่ด้านเดบิตครับอ่ะเรามาดูทีละตัวว่าทำไมงบทดลองนี้มันจึงไม่ถูกต้อง บัญชีแรกครับบัญชีเงินสดครับ บัญชีเงินสดนะครับจะมียอดอยู่ด้านเดบิตแสดงว่าอันนี้เป็นยอดที่ถูกต้อง เงินสดถูกเนาะอุปกรณ์ครับเป็นสินทรัพย์ครับแต่มียอดคงเหลือด้านเครดิตแสดงว่าอันนี้คือยอดคงเหลือที่ผิดต้องย้ายมาอยู่ยอด <laughs> ต้องย้ายมายอดเดบิตนะครับ29550ต่อมาครับรายได้อยู่หมวด4ครับต้องอยู่ด้านเครดิตถูกต้อง ลูกหนี้ครับเป็นสินทรัพย์ครับอยู่เดบิตถูกต้องนะครับเงินกู้ระยะสั้นครับผมเงินกู้ดูเลยครับเป็นหนี้สินขึ้นต้นด้วยเลข2นะครับดังนั้นยอดเงินกู้ต้องอยู่ด้านเครดิตที่อยู่ด้านนี้นะครับ 2,000 ต่อมาค่าใช้จ่ายตัวที่1ครับค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดครับ ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดนะครับ เป็นหมวด5ต้องเป็น ยอดค่าใช้จ่ายจะอยู่เดบิตต้องมาอยู่ตรงนี้ครับ2490เห็นไหมครับ ต่อไปบัญชีทุนครับต้องย้ายฝั่งครับเพราะว่าทุนอยู่ในเครดิตต้องย้ายมาฝั่งนี้ครับ516780รายได้ครับเป็นรายได้อยู่เครดิตครับต้องย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ครับ55000ค่าน้ำค่าไฟถูกแล้วนะครับค่าโฆษณาถูกแล้วนะครับวัสดุในการเสริมสวยนะครับวัสดุในการเสริมสวยเป็นสินทรัพย์นะครับต้องย้ายจาก เครดิตมาอยู่เดบิตนะครับเป็น4780อาคารเป็นสินทรัพย์ครับต้องย้ายมาอยู่เดบิตนะครับ478000นะครับต่อมา ที่ดินถูกแล้วนะครับเจ้าหนี้ผิดครับผมเจ้าหนี้ต้องอยู่ด้านเครดิตนะครับ57130ค่าแรงงานเป็นค่าใช้จ่ายครับต้องอยู่เดบิต12700นะครับแล้วก็บัญชีถอนใช้ส่วนตัวอย่างที่อาจารย์ริชาร์ดบอกนะครับถอนใช้ส่วนตัวต้องอยู่ด้านเดบิตครับ 15,000ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาหายอดรวมกันใหม่นะครับแล้วดูซิว่าคำตอบของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาแล้วใครจะบวกเลยทีนี้ <laughs> <laughs> ใครจะบวกวะ <laughs> ตัวเลขเยอะชิปนะครับอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะบวกให้ทีละฝั่งก็แล้วกันนะครับอ่ะฝั่งด้านนี้ก่อน ด้านเดบิตก่อนนะครับ จะประกอบไปด้วยเงินสด 66,000 นะครับอาจารย์ซูมแล้วกัน 66,000 บวก 29550 คือถ้าจะผิดก็คืออาจารย์เนี่ยกดเครื่องคิดเลขผิดนะครับ 5,600 บวก 2490 บวก 3,500 บวก 7,200 บวก 44780 บวก 478000 บวก 245000 บวก 12700 บวก 15,000 ก็จะได้8อย่าพึ่งนะครับผม อาจารย์ขอดูอีกฝั่งหนึ่งก่อน820เพราะว่ารอบนี้ก็ทำสดเหมือนกันนะครับ <laughs> คือจะผิดก็ผิดลักษณะการตัวเลขนี่แหละนะ238910 บวก 2,000 บวก 516,780 นะครับ คือยอดนี้นะครับ บวก 55,000 บาท บวก 57,130 บวก นะครับ869หมดแล้วเนาะนะครับ ก็จะได้ยอด869นะครับ820เห็นไหมก็จะได้ยอดคำตอบที่เท่ากันแสดงว่ายอดดุลของเรานะครับเกิดความผิดพลาดดังนั้นเวลาที่อย่างที่อาจารย์ริชาร์ดบอกเวลาที่เราหายอดคงเหลือไม่ว่าจะเป็นในงบการเงินใดก็แล้วแต่จุดสังเกตของเราก็คือว่าให้ยอดดุลอ่ะมันอยู่ตามหลักเกณฑ์ที่มันถูกกำหนดไว้นะครับให้มันอยู่ตามหลักเกณฑ์นี้นะเพราะว่าหลายคนเนี่ยเขียนงบการเงินผิดหรือว่าอ่านงบการเงินผิดเพราะว่าเวลาลอกตัวเลขอ่ะบางทีก็กดเครื่องคิดเลขแบบพลาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเงินสดมันดันไปตกยอดคงเหลือด้านเครดิตซึ่งในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้เนี่ยออกไหมแสดงว่าเฮ้ยเราอาจจะบวกเลขผิดอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เราย้อนกลับมาดูนะครับอ่ะโอเคฝากไว้ทบทวนยอดดุลกันสักนิดหนึ่งนะครับสินทรัพย์จะมียอดดุลด้านเดบิตนะครับยกเว้นบัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญกับค่าเสื่อมราคาสะสมนะครับอันที่2คือหนี้สินนะครับจะมียอดเครดิตทุนมียอดเครดิตรายได้มียอดเครดิตแล้วก็ค่าใช้จ่ายมียอดเดบิตนะครับอีกตัวหนึ่งตัวทุนนะครับอาจารย์ข้ามไปหน่อยตัวทุนเนี่ยมียอดเครดิตแต่ถ้าเป็นบัญชีถอนใช้ส่วนตัวจะมียอดทางด้านเดบิตนะครับเราเนี่ยสามารถเขียนนะเป็นสมการได้แบบนี้เลยเหมือนกับตอนที่เราท่องสมการเลยนะครับก็คือ A เท่ากับ L บวก OE นะครับแล้วเราก็เขียนค่าใช้จ่ายแล้วก็รายได้ นะครับ อันนี้คือเดบิตนะครับ อันนี้คือเครดิต นะ อันนี้ก็เป็นสูตรเดียวกันเห็นไหมครับ ทำไมรายได้อยู่ฝั่งเดียวกับทุน เพราะรายได้ทำให้ทุนเพิ่มนะครับทำไมค่าใช้จ่ายอยู่ด้านเดบิต เพราะว่าค่าใช้จ่ายทำให้ทุนลด นะครับ ทุนลดทางด้านเดบิตนะครับ นี่คือยอดดุล อย่าลืมสังเกตกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงจะตอบคำถามสำหรับข้อนี้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีคำถาม มีตรงไหนสงสัยสามารถสอบถามอาจารย์ริชาร์ดมาได้ตลอดนะครับ ที่ Facebook Fanpage เรียนบัญชีกับครูริชาร์ดก็ได้ หรือใน YouTube เรียนบัญชีกับครูริชาร์ดก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอลาไปก่อนก็แล้วกันชัดไม่ชัดยังไงแจ้งอาจารย์มาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ